นะครับ ก็ต้องฉีกชื่อออกก่อนนะครับ ค่อยแกะ จะผิดกฎ นู่นนี่นั่นนะครับ นี้ส่งมาจาก เมืองชนนะ แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะครับโทษทีนะ โอ้โหเป็น พระปิดตานะครับนี่ โอ้โห สำนับนะครับผม เต็มคาราเบล พระปิดตาเก้า นี่ เขาแยกกล่องมาให้ไหมเนี่ย อ๋อแยกกล่องมาอ๋อกลัวพระแตกชำรุดนะครับเออดีนะ แยกพระแยกกล่องมาให้เรียบร้อยนะครับ เก้ามหามงคลชัยนะครับมวลสารหลวงปู่โต๊ะนะครับผม มวลสารหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ เป็นอาจารย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างอีกทีนะครับและเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคูณนะครับผมหลวงพ่อคงวัดตะคอนะครับ นี่ ที่เขาห่อมาให้อีกชั้นหนึ่งครับแยก แยกล่างให้เรียบร้อย แยกกล่องมาให้เรียบร้อย อะไรวะเนี่ย ผมเช่ามาหลายชิ้นเลยงงเลย งงเลยเช่าอะไรองค์ นี่นะครับองค์แรกนะครับ องค์แรกอะไรวะเนี่ย นี่เขาแยกกล่องมาให้เรียบร้อยโอ้ นี่มาแล้วครับ เนื้อผงธูปนะครับใช่ไหม ผงธูปนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับนี่ ไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะนะครับตะกรุดสองดอก ก่อนที่พระจะมาเดินทางมาถึงผมนี่ราคาก็ได้ปรับขึ้นไปแล้ว <laughs> สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เรามาดูองค์ต่อไปนะครับ ต้องถ่ายวิดีโอไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ว่าพระเขาส่งมาเนี่ยสมบูรณ์นะเขาก็โอเคนะ คุณเอกกพลนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ซื้อจริงส่งจริงนะครับซื้อเป็นหมื่นนะฮะ <laughs> แล้ว นี่โอ้โหนี่ก็ เนื้อผงธูปอีกนะครับผมตะกรุดสองดอกนะครับผมตอนนี้แรงแน่นอนนะครับแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผมราคาเดิมซื้อไม่ได้แล้วราคาเดิมซื้อไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้มีพี่น้องนะครับ สิงคโปร์มาเลอินโดอะไรเนี่ยมาเล่นกันเยอะเลยนะ ต่อไปนะครับองค์ที่สาม มันก็จะเป็นตะกรุดสองดอกหมดเลยนะ หมดไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าของต้องมี องค์ที่สาม โอ้โห สวยงามมากนะครับปลดหนี้นะครับ ตะกรุดสองดอกไม่มีบินไม่มีกระเทาะโอเค นี่นะครับนี่ก็ปลดหนี้อีกไหม พิมพ์นี้ผมชอบมากนะครับเนื้อผงเกสร เนื่องจากมีความคมนะครับ ถ้าเป็นหลวงปู่โต๊ะคุณต้องมีเงินหลักล้านเนาะ ตะกรุดสองดอกคุณต้องมีเงินหลักล้าน แต่นี้มีเงิน ตอนนี้หลักพันนะครับโอ้โหดูดิ ดูความสวยนะครับนิ้วเป็นไง สุดยอดอะ แยกกล่องแยกอะไรมาให้เลยดีมากครับพี่ ขอบคุณมากเลยที่แบ่งปันครับองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายนะครับ แหมเขาห่อมาดีนะ จำไว้นะครับทุกคนห่อพระเนื้อผงนะแยกกล่องแยกอะไรมาอย่างนี้ก็โอเคนะ แยกพระ มันจะได้ไม่แตกหักชำรุดเสียหายนะพี่เขาห่อดีมากเลยนะครับผมผมชื่นชมเลยนะครับผม ที่ นี่เนี่ย เอกพลอารีนี่ โอ้โห แจ๋วว่ะ ไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะนะครับสุดยอด เก็บได้เก็บนะครับหลวงพ่อช้างนะครับบอกว่าอันนี้นะครับใช้แทนนะครับวัตถุมงคลของใช้แทนของหลวงปู่โต๊ะได้เลยนะครับผม นี่นี่